ปัญหาของทั้ง 43 และ 44 เนี่ยหลักมันอยู่ตรงนี้ครับ หลักที่ว่านี้โดยเฉพาะยิ่งขณะนี้ที่เราคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่คือน้ำมัน
อ่า
นะในทะเลของเราในอ่าวไทยเนี่ยนะครับ วันนี้ก็อยากจะเรียนว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านได้ทรงมีพระบรมราชโองการไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ถ้าผมจำวันที่ไม่ผิดนะครับ 18 พฤษภาคม 2516 นะครับ ท่านบอกไว้แล้วว่าการทำเรื่องหลักเขตทางทะเลนี้ต้องใช้หลักอะไรรักษาธิปไตยของเราอย่างไรนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยกองทัพเรือประกาศแล้วว่าจะยึดพระแนวทางพระบรมราชโองการ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไว้นะครับ การเจรจาใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ ทางทะเลต้องยึดหลักกฎหมายไทยและ UNCLOS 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 ซึ่งเป็นกฎหมายทางทะเลนะครับของสหประชาชาติที่กำหนดแนวทางในการแบ่งผลประโยชน์นะครับ อันที่ 2 ข้อ 2 ในการทำเรื่อง MOU 4344 เนี่ยแนวทางการทำงานก็คือว่า การดำเนินการใด ๆ ต้องไม่ทำให้เราเสียพรมแดน เสียอธิปไตย และเสียผลประโยชน์ต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งผลประโยชน์ของเราในทางในอ่าวไทยนะครับ ประการสุดท้าย การทำเรื่อง MOU ทั้ง 43 และ 44 การตกลงใดๆ ไม่ว่าจะของรัฐบาลชุดไหนก็ตามนะครับ ต้องยึดหลักว่าต้องได้รับความเห็นชอบจากประชาชน และรัฐสภาของไทยนะครับ ถ้าผิดทั้ง3ผิดจาก3แนวทางนี้ รับไม่ได้
ท่านพลโทกนกท่านรับราชการอยู่ในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่
อืม ครับ
2 นาน
ครับ
ตั้งแต่ก่อนมี MOU 43
ครับ
และหลัง MOU 43 นะคะ มีความเห็นเรื่องใดกับเรื่องนี้ค่ะ
เอาให้เข้าใจเรื่องเขตแดนไทยกัมพูชาก่อนนะครับต่อจากพี่ยุ่งที่ได้
ค่ะ
อธิบายมาเมื่อกี้นะครับว่า
ค่ะ
ความยาวของเส้นเขตแดนเนี่ย
อืม
ไทยกัมพูชาเนี่ย ประมาณ798กิโลเมตร นะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่ จากช่องบกนะครับ มาถึงหลักที่28อันนี้จะอยู่ในเขตของพื้นที่กองทัพภาคที่2 นะครับถ้าถัดไปก็จะเป็นกองทัพภาคที่1นะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้ยาว363กิโลเมตร
อืม
นะครับแบ่งออกเป็น2ส่วน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งจากช่องบกมาถึงช่องสงำ
อืม
นะครับอันนี้ ได้แบ่งปันตาม
สันพนา
อนุสัญญาคศ1904โดยใช้หลักสันปันน้ำ
อืม ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นมาจากช่องสงำไปจนถึงจันทบุรีตราดนะครับถึงหลัก73อันนี้ใช้นะครับ
อืม
ตามสนธิสัญญาคศ1907 นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งจะเป็นหลักเขต
ค่ะ
นะครับทั้งหมดจะมี74หลักแต่มี 73หมายเลข
อืม อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่า หลักที่22จะมี2หลัก คือหลัก22กับ 22B
อ๋อ
นะครับเลยรับเป็น74หลักนะครับทีนี้
ค่ะ
ในเมื่อเขตแดนนะครับ เป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย ที่ถามบอกว่า MOU 43นะครับ ผม ไปเป็นผู้บังคับการหน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจที่16รับผิดชอบชายแดนจังหวัดศรีสะเกษ ตั้งแต่นะครับพฤศจิกา 2541 นะครับ
ค่ะ
ถึง เมษา 2544 เห็นว่าค่อม
อ๋อ โอ้
MOU
ค่อมเลยค่อมอะค่ะอ่า
นะครับค่อม MOU
ค่ะ
ในห่วงนั้นเนี่ยนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ย
อืม
คือเขมรเนี่ยเขารวมกันได้ปลายปี 41 เขารวมเป็นเขมรเดียวนะครับคือเขมรของฮุนเซนในปัจจุบันเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ เวลาเราจะมีปัญหาอะไร
อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขตแดนเรื่องอะไรที่มีปัญหาปั๊บเนี่ย เราจะใช้ประสานงานกับผบ.หน่วยโดยตรง
อ๋อ
นะครับอย่างผมก็จะคุยกับผบ.ภูมิภาคทหารที่
ค่ะ
4นะครับเรามีอะไรเราก็ประสานกัน
ค่ะ
มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่ว่าจะมีการลุกล้ำการเขตแดนอะไรเนี่ยยังไม่มี นะครับตอนนั้นยังไม่มี
อืม
นะครับแต่พอว่าหลังจากที่ผม มาเป็น ผู้บังคับ นะครับผบ.กองกำลังสุรลีครับ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ในปี
ค่ะ
ตุลา50ตุลา50 จนถึง
ตุลา
เมษา
อ่า ค่ะ
52นะครับในห่วงนี้
ค่ะ
ถึงมีการใช้ MOU
อ่า
43 เพราะว่า เขมรเขาขยับเข้ามานะครับถ้าจะไปมองก็คือว่าพื้นที่ใหญ่ที่ผมจะอยู่นั่นก็คือ เขาพระวิหาร นะครับ มันก็จะมีถ้าเผื่อว่ากันตามเส้นเขตแดนแล้วเราถือ1 ต่อ 50,000 1 ต่อ
อืม
50,000เนี่ย เราจะ กั้นตัวปราสาทเขานะครับตามแนวรอบปราสาทเฉยๆ
ค่ะ
นะครับเป็นเหมือนรูปตัว L เรากั้นแค่นั้นเขาไม่ได้อยู่ทั้งเขาแต่ว่าข้อเท็จจริง
ค่ะ
เขมรและประชาชนมาอยู่บนเขา นี่คือเริ่มมีการประท้วงด้วย MOU 43 ข้อ 5
ตัดสรุปแบบนี้ได้ไหม ก่อนหน้านี้เมื่อไม่มี MOU 43 ไม่เคยมีปัญหา
ครับ ครับ
เรื่องการรุกล้ำเขตแดน
ใช่
พอมี MOU 43 ตอนที่ท่านไปเป็นผบ.กองกำลังสุรนารี
ครับ
เริ่มมีปัญหาละ
ครับ
หลังจากมีการใช้ MOU 43
เพราะมันก็ต้องมีก่อนที่ผมจะไปอยู่แล้วก็ผมเข้าไปก็ยังมีอยู่
MOU 43 ทำให้ไทย เสียดินแดนเหรอคะ
ถ้าจะคิดอย่างนั้นบทพิสูจน์ที่เป็นที่ประจักษ์
อืม
ในปีนี้ไงครับ
อ่า
เราไปเอาดินแดนที่เสียมาคืนนะครับ
อ่า
ใช่ครับเห็นไหมล่ะครับความชัดเจนตอนนี้เห็นเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ อืม
เวลาเขมรเขาขยับเข้ามา
อืม
นะครับเราก็บอกให้เขาหยุด นะครับ
ค่ะ
นะ
อืม
เขาหยุดบ้าง
อืม
นะครับแต่เขาหยุดแล้วเนี่ยเขาทำอะไรต่อ บางทีเขาเอาครอบครัวมาอยู่ มาสร้างบ้านสร้างอะไรเราก็ ยื่นเอกสาร MOU 43 ข้อ 5
ปีเนี้ย2568 เรากลับไปยึด 11 จุดกลับมาได้ละ
ใช่
แสดงว่าก่อน MOU 43 11 จุดนี้ยังเป็นของไทยเหรอคะ และเราเสียไปหลังจากมี MOU 43 เหรอคะ
ใช่ไงก็ว่าเขาขยับเขาขยับเข้ามา
อ๋อ เขาขยับเข้ามาเรื่อย
เราก็ยื่นแต่กระดาษ
คือ
ๆอ่าค่ะ
อย่างนี้ นะครับก็คือหมายความว่าคือทางการไทยเนี่ย
อืม
นะครับ คือปล่อยให้เขาขยับทีละนิดทฤษฎีเหมือนไอ้งูเหลือมรัดค่อยๆรัด
อ๋อ
เช่นเดียวกันก็คือมาเอาชาวบ้านเนี่ยเข้าขยับทีละครอบครัวสองครอบครัว
อ๋อ
รุกเข้ามาดินแดนไทยเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยมันจึงไม่เป็นปัญหา
อ๋อ
เพราะทางการไทยเนี่ยเพิกเฉย
อืม
นะครับรบทีหนึ่งก็มีปัญหาทีแต่ว่าเขาเรียกว่าเนี่ยนะครับ มามีความชัดเจนแจ่มแจ้ง ก็คราวนี้
อืม
ก็คือหมายความว่ายุทธภูมิ
อืม
ทั้ง11ยุทธภูมิเนี่ย
อืม
ขาดยุทธภูมิตาควายไปหนึ่งนะ
ครับ
อืม
เราเป็นดินแดนที่เราเสียไปให้กับกัมพูชาแบบที่คนไทยไม่รู้ คือคนไทยโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีใครรับรู้ว่าเราเสียดินแดน
อ๋อ
ตามลำดับ
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับว่า
ค่ะ
ตอนที่พิพาทปี
ค่ะ
ครับ
54นะครับ ทางกัมพูชานี่เขาขึ้นปราสาทพระวิหาร
อืม
นะครับ ไม่ได้เพราะว่าทางขึ้นอยู่ที่ศรีสะเกษ
อืม
ทางฝั่งโน้นเนี่ยนะครับก็ตัดถนนมา แล้วเนี่ยนะครับเจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ยตอนนั้นผมเป็นผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทน อ้อมให้คนเอามาให้ว่า ช่วยพูดหน่อย มันมีพื้นที่ที่จะตัดถนนเนี่ยเป็นเขตอ้างสิทธิ์เนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างอ้างอยู่150 เมตร
อืม
ถ้าไทยยืนแข็งเนี่ยกัมพูชามาปราสาทพระวิหารไม่ได้เลย
อืม
ปรากฏว่าเราก็เพลี่ยงพล้ำอีกปล่อยให้เขาตัดได้
ปล่อยให้ตัดถนน
เห็นไหม
อันนั้นคือปี54ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อ๋อ
นะครับ หลังจากปี 54 นะครับที่เกิดประมาณเนี่ยเกิดกรณีช่วงพิพาทกัน
หลังจากปี 54 อ๋อ
นะครับช่วงพิพาทกันปี54แล้วก็ มีความ ต่อเนื่องกัน